ความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนี้ 5 พฤษภาคม มูลนิธิร่วมกตัญญูรับแจ้งจากสน.ประเวศ พบศพเด็กทารก ถูกนำมาทิ้งถังขยะ ในห้องน้ำแบบหยอดเหรียญที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งกลางซอยกรุงเทพกรีฑา 8 ที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบพบศพเด็กทารกเพศชายอายุในครรภ์ประมาณ 9 เดือน ซึ่งมีกระดาษทิชชู่อุดอยู่ในปากและจมูก ความคืบหน้าในการคลี่คลายคดีฝ่ายสืบสวนสน.ประเวศตรวจสอบสภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังไปถึงวันที่ 4 พฤษภาคม พบหญิงวัยรุ่นต้องสงสัยคนหนึ่ง เข้ามาใช้บริการต่อเนื่อง 3 ครั้ง โดย 2 ครั้งแรกเข้าไปในห้องน้ำหญิงใช้เวลาไม่นาน ต่อมาเข้าไปใช้บริการอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เข้าไปในห้องน้ำหญิงนานกว่า 1 ชั่วโมง ฝ่ายสืบสวนได้ขยายภาพจากกล้องวงจรปิด บันทึกตำหนิรูปพรรณของหญิงวัยรุ่นต้องสงสัยได้ชัดเจน จึงให้พยานแวดล้อมดู ปรากฏว่าหญิงวัยรุ่นต้องสงสัยคนดังกล่าว คือแม่ค้าขายไก่ย่าง ใกล้กับห้องน้ำสาธารณะที่พบร่างทารก ประกอบกับช่วงเช้าของวันนี้ 5 พฤษภาคม ยังมาขายไก่ย่างตามปกติ ต่อมาเวลา 17 นาฬิกาฝ่ายสืบสวนสน.ประเวศติดตามแม่ค้าไก่ย่างจนพบทราบภายหลังชื่อนางสาวน้ำผึ้งนามสมมุติ อายุ 19 ปี สัญชาติลาว โดยนางสาวน้ำผึ้งรับว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับภาพจากกล้องวงจรปิด และเป็นผู้ให้กำเนิดทารกคนดังกล่าว นางสาวน้ำผึ้งอ้างว่าแฟนคนปัจจุบันเพิ่งคบกันไม่นาน และพ่อแม่ของตนเองไม่ทราบว่าตั้งครรภ์ก่อนหน้านี้เคยถูกล่วงละเมิดจนตั้งครรภ์พ่อและแม่แฟนไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมเวลาประมาณ 4 โมงเย็น รู้สึกปวดท้อง จึงใช้บริการห้องน้ำสาธารณะ เดินเข้าออก 2 ครั้ง แต่พอเข้าห้องน้ำหญิงอีกครั้ง ก็คลอดทารกออกมา แต่ยังอยู่ในห้องน้ำไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะพ่อแม่และแฟนไม่รู้ว่าตั้งครรภ์ ขณะเดียวกันแฟนมาตะโกนเรียก จึงใช้กระดาษชำระอุดจมูกอุดปากทารก ก่อนทิ้งในถังขยะในห้องน้ำ ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ประเวศดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป